อุมูชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราจะให้ดูผลงานของเรานะคะ ที่ไปหาเมื่อวานค่ะ แจมอันนี้ หมกกุ้งนะคะ แม่บอกว่าให้เอากลับไปฝากที่บ้านนะคะ แม่จะกินค่ะ อันนี้ก็คือหมกกุ้งนะคะ หมกกุ้งแล้วก็ นี่ปู ปูห้อย ปูแบบ ปูมันๆแบบนี้นะคะ เอาไปตำน้ำพริกค่ะ อร่อยมากๆ ที่เราต้อง ย่างไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็คือไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะ ไม่มี เขาเรียก สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่ายังไงเดีย ไม่มีตู้เย็นค่ะ <laughs> ไม่มีตู้เย็นก็เลยต้อง ย่างให้มันแห้งๆอย่างนี้นะคะ ถึงจะถนอมอาหารไว้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราย่างไม่แห้งอ่ะ มันก็จะเหม็นนะคะ นี่ปู แล้วก็ มีอันนี้ด้วย นี่ หนู หนูป่า หนูนา หนูป่า อันนี้ไม่ใช่หนูนานะคะอันนี้เป็นหนูป่าค่ะ ไปดักไว้ได้เยอะมากๆนะคะ เมื่อวานก็คือเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าก็แบ่งกินที่ห้างไร่นิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเอากลับบ้านนะคะ นี่ อันนี้หนูทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหม หนู ใครเคยกินบ้าง ฮ่าน่ากินไหม หอมมากๆ อันนี้ก็คือต้องย่างให้แห้งเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นก็คือจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ ถ้ามันเหม็นมันก็ไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะอู้หอม ได้ทั้งหนูได้ทั้งปูนะคะ เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ นี่หอม อร่อย อันนี้หนูจริงๆนะเนี่ย มันกินได้นะ มันกินตัวเนี่ย เนาะจะดิ นี่นะคะ สามารถกินได้นะคะ เนี่ย อืม อืม นี่นะคะ
คือ
อืม แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ กินเนื้อ เนื้อหนู อันนี้หัวหนู เห็นไหม อันนี้ย่างแห้งแล้วนะคะ มันสุกแล้วนะคะ เราสามารถกินเล่นได้ ไปทำแกงได้นะคะ ไปทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ อืม <laughs> มาค่ะทุกคน มากินหนูด้วยกันเยอะมาก นี่แค่มาโชว์ผลงาน อันนี้คือยังไม่หมดนะคะ มีพวกผัก มีพวกปลีกล้วยป่าด้วยนะคะ อยู่ที่รถพ่อค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ หนูว่าคุณสะ
อืม
อืม
ซากุนุ
หนูว่าคนนุ หนูว่าคนนุเนอะ
อืม
แบบแบบอีนะเนอะ อย่า ชูโอ้ยทุกคนน้องเขาจะกิน อันจะกินอะไรนะอะคนนุ คนนุก็คือสมองหนูนั่นเองนะคะ
คือคือ
นี่
นึกว่าเนี่ยเด้อ
นี่จะให้ดู สมองหนู นี่ น้องอวิเจเนื้อคนนุ
อืม งาจ้า
อืม
ตามูเทนซามือวิสุดาเทนที่เขาเกียนี่
อี โอ้ กลัว
อืม
อืมเวีย
อืม อาจ้า
อืม
จะลองลองวันเช้าวันเช้า
เอ๊ะแต่ต้นนี่เหรอ อืม ทุกคนกินสมองหนู
อืม
ประกอบแล้วหรือเปล่า
น้ำมันอยากเศร้าไว้เสียที่หนูเศร้าไว้
มันก็กล่าวแล้วว่าเลย
บายบาย บายนี่ก็ค่ะสักก็ต่อละ
อืม บ๊ายบาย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 
บายบายกล้องบายบายกล้อง
บ๊ายบาย
นี่ถ้าเจ๊ยิ้มมาบาย
ยิ้มบ๊ายบายเลยค่ะ
ยิ้มมาบาย.